Double double double
โอ้หมิงกู เห็นยัง
โว้ damn dog
Yeah โอ้
พวกมึงกำลังทำอะไรกันอยู่วะ
พัน
กันชำยังชำอยู่ไหนวะ
ชำ เฮ้ยน้องมันชื่ออะไรวะ
ตกลงเจอป่ะที่หามึงคิดได้ไงวะเหี้ย
เฮ้ยผมไม่ซ้ำอ่ะ
ตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ stand ไอ้จำไอ้คลิป stand staff staff stand ได้ปะเรามาดูคนเตะบอลแล้วก็มา enjoy กับขนมนะครับผม อินมึงไม่ participate แต่ว่า
ดูบอลอยู่
มีเพื่อนเราคนหนึ่งนะครับ ชื่อมาวินซิมสันนะครับผมก็ไปแข่งภาษาอังกฤษด้วยกันจำได้ป่ะไอ้คนนั้นน่ะในคลิปที่แข่งของเทพนนท์ก็ไปแข่งระดับจังหวัดได้เหมือนกันด้วยกันนะแล้วก็ได้ที่หนึ่งของจังหวัดนนทบุรีเหมือนกันนะครับผมใน Spelling Bee เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนนะครับไปเจอเขากัน
ส่วน ระดับชั้นม.ปลายนั้นไป
นี่นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องเจอทุกๆวันนะครับเวลา <laughs> จะเข้าแถวนะครับ ว้าว นายรู้สึกไงบ้างนาย เนี่ยแสงมันดีนะเนี่ยคือแบบแสงแบบหน้าขาวจั๊วเลย กูเนี่ยแบบออร่าเลย
นาดีว่า
ขอแว่นเหรอ
เป็นยังไงบ้างครับรีวิว วิชา
ก็
ศิลปะรีวิวหน่อยครับ
เท่าที่ดูมานะครับทุกคนทำได้ดีมากยกเว้นผมนะครับดูนะครับดู
เฮ้ยมันก็ดีมันดี
ก้อนหินหรือก้อน
กี่แผ่นครับขอแบบ honest
ผมภูมิใจตัวเองมากผมคงทำไม่สวยใช่ป่ะ แต่ผมเสียกระดาษไปเยอะมาก ค่ากระดาษแคนสันกู
คุณคิดยังไงกับงานศิลปะ วิชาศิลปะครับแล้วคุณคิดยังไงกับผลงานตัวเองเนี่ย
กระจอกมาก
เอ้ยไม่ได้ดิ
งานโหดมาก
นายรู้สึกยังไงกับศิลปะ ยากที่หาเลย
โอ้โหทำไมอันนี้มีสองอย่างวะ คุณภาพนี่น่าจะได้อยู่ เออมันเป็นแผ่นแบบได้125ร้อนว่ะ ดีนะไม่มีคนมาถอด เฮ้ย มาเอามาให้กูล่าค่าเสียเวลา
โอ้โห
แรกนายได้สองมื้อ
หมด passion สวัสดีครับผมก็ในตอนนี้นะครับเราเข้ามาอยู่ในห้องของ คอมพิวเตอร์แลบนะครับในขณะที่มันปิดอยู่นะครับผมก็มันเข้ามาได้ยังไงไม่รู้มันเหมือนไม่ได้ล็อกกันนะครับผมก็เราแอบเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมาทำการเล่นซน
Click.
เราก็จะมาทำการเล่นซนกันอย่างเต็มที่อันนี้เพื่อนผมฮะชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับนาย
If you click. ชื่อหมีภูครับ If you click the light, you will panic again.
ก็สรุปว่าทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อกี้เชอร์เขาเปิดประตูเข้ามาตอนที่ผมกำลังตั้งกล้อง
มึงใช้ formation ไหน
แอบนะครับผมก็
มึงใช้ formation ไหน
เราควรที่จะรีวิวนะเพราะว่าคาบนี้เราสอบก็ นายไปด้วยหน่อยนาย ไปนายทำบอกให้หน่อย ใช่แล้วนายอย่างนี้แหละถูกต้องไปนายพาทัวร์เลย มีผู้พูดแล้วมีผู้ยังไม่ให้อ่ะ
Click.